สวัสดีครับวันนี้เบสช่างควานะครับ จะมานำเสนอนะครับ ตู้นึ่งแก๊ส12 ชั้นนะครับตัวนี้ body จะเป็นสแตนเลสนะครับ จะใช้ ระบบ น้ำนะครับตัวนี้มาดูภายในนะครับ อันนี้เราใส่น้ำเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวทำความร้อนนะครับ แต่ตัวนี้ลูกลอยครับ ลูกค้าสามารถต่อสาย น้ำนะครับ เข้าด้านหลังนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเข้าด้านหลังนี่ครับ นะครับถ้าน้ำถึงระดับลูกลอยก็จะตัดนะครับถ้าน้ำมันลดลูกลอยก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะมาจุดให้ดูนะครับผม ตัวนี้ต้องเสียบไฟฟ้าด้วยนะครับจะใช้ไฟในการจุด spark เตานะครับผม นะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับใช้ไฟในการจุด spark ครับเพราะตัวนี้มันจะเป็นโทโบอยู่ด้านในนะครับ ตัวทำความร้อนเดี๋ยวเรามาจุดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ระดับไฟก็จะมี4ระดับนะครับ เห็นเปลวไฟอ่ะ เปลวไฟอยู่ด้านไหนครับตอนนี้จุดติดแล้วนะครับ นะครับระบบไอ้น้ำนะครับผม นะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นท่อทำความร้อนนะครับตอนนี้จุดแล้วครับติดแล้วครับ ได้12ชั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูฐานครับหลอดเอาฐานมา นะครับฐานก็ขนาด40 คูณ 60นะครับ ลูกค้าสามารถใส่ถาดได้ ทั้งถาดทึบและ มีอยู่2ถาดครับจะมีถาดทึบและถาดมีรูนะครับสามารถเลือกใส่ถาดไหนก็ได้ครับนะครับเวลาใส่ก็ นะครับ ขนาดถาดก็40 คูณ 60ครับ บอดี้เป็นสเตนเลสทั้งตัวนะครับ การทำงานก็ใช้ไม่ยากครับ ตัวนี้จะใช้เป็นหัวปรับแรงดันต่ำนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับตู้นึ่งข้าว12ชั้นสแตนเลสนะครับ สามารถติดต่อมาทางเฟซเครื่องครัวเราได้นะครับ เฟซบุ๊กก็ได้ครับเฟซครับเฟซเครื่องครัวนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว Line @bestkitchen หรือโทร 0864789069 0864298698 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ